โอ้โห ต้องบอกเลยว่าสายการบิน Norse Atlantic Airways เขาจัดเต็มเพื่อโปรโมทประเทศไทยแบบสุดตัว ดูแล้วยิ้มตามไม่หุบเลยค่ะ เริ่มกันที่คลิปแรกที่เห็นถึงความน่ารักของทีมลูกเรือ ที่เขาใช้ข้าวเหนียวมะม่วงของดีเมืองไทย มาเป็นสื่อรักแทนใจ เราก็จะเห็นกล่องข้าวเหนียวมะม่วงหน้าตาน่าทาน ถูกชูหราอยู่กลางทางเดินบนเครื่องบินเลยค่ะ เป็นสัญญาณบอกว่านี่แหละ คือเวลาแห่งการแจกความสุขให้เพื่อนร่วมงาน จังหวะนั้นแอร์โฮสเตสสาวสวยผมเข้มเดินผ่านมาพอดี พอเห็นของโปรด นางก็ทำหน้าตื่นเต้นดีใจ แล้วรีบส่ง mini heart ให้ทันทีด้วยความ love ถัดมาเราก็เดินเข้าไปในโซนครัวการบิน เจอกับแอร์สาวผมบลอนด์ที่กำลังยืนอยู่ พอได้รับข้าวเหนียวมะม่วงไปนางก็happy สุดๆ จนต้องยกมือทำท่าหัวใจดวงใหญ่ ๆ ไว้บนศีรษะเลยค่ะ จากนั้นก็โชว์ให้เห็นคลังแสงความอร่อยในถุงสีเหลืองของ King Power ที่ขนมาเพียบ แล้วก็หยิบไปเสิร์ฟให้สจวตหนุ่มที่นั่งพักอยู่ พี่เขาก็รับไปแบบเซอร์ไพรส์พร้อมทำหน้าว้าว แล้วส่ง mini heart กลับมาให้ ความปังยังไม่จบแค่นั้น เพราะเขาบุกเข้าไปแจกถึงในห้องนักบิน กัปตันหนุ่มแว่นก็ได้รับไปหนึ่งกล่องฟินๆ ก่อนจะล้วงถุงหยิบกล่องต่อไป เดินไปหาแอร์สาวสวมแว่นที่กำลังนั่งอ่านเอกสารอย่างเคร่งเครียด พอเห็นของอร่อยมาเสิร์ฟถึงที่นางก็ยิ้มกว้างจนตาหยี แล้วทำท่าหัวใจประกบมือส่งท้ายคลิปไปแบบน่ารักน่าเอ็นดูสุดๆ เรียกว่าเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักที่เติมพลังใจให้ลูกเรือทุกคนก่อนบินออกจากไทยได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ เรียกว่าเป็น Soft Power ที่ชนะใจทุกคนจริง ๆ ค่ะ ความพีคยังไม่หมดแค่นั้น เพราะเขาตัดภาพไปที่ลอนดอนประเทศอังกฤษ แอร์โฮสเตสสาวสวยไปยืนอยู่ในตู้โทรศัพท์สีแดงอันเป็นเอกลักษณ์ แล้วบอกว่า ไงจ๊ะคนอังกฤษ ประเทศไทยกำลังเรียกหาอยู่นะ พร้อมกับมีสองหนุ่มสจวตหน้าตาดีมาโบกมือทักทายเชิญชวนให้จองตั๋ว โดยมีส่วนลดพิเศษแจกให้ฉ่ำๆทั้งที่นั่งพรีเมียมและ economy ภาพตัดสลับโชว์ไฮไลท์การท่องเที่ยวไทยแบบรัวๆ ตั้งแต่นั่งเรือหางยาวลอดซุ้มดอกไม้หลากสี พาไปเดินชมวัดเก่าแก่ที่ดูขลังและสวยงาม ไปจนถึงบรรยากาศยามค่ำคืนริมทะเล ที่มีการแสดงควงกระบองไฟสุดตื่นเต้นตื่นใจ เป็นการยั่วให้คนอังกฤษอยากแพ็คกระเป๋าบินมาเดี๋ยวนี้เลยค่ะ และความเรียวที่ใครเห็นก็ต้องเอ็นดู กับแอร์โฮสเตสสาวคนเดิมที่ลงทุนไปนั่งอยู่ท้ายรถตุกๆ ที่กำลังวิ่งฉิวอยู่บนถนนเมืองไทย ลมตีหน้า ผมปลิวไสว แต่เธอก็สู้ตาย เกาะราวด้านบนแน่น พร้อมตะโกนฝ่าลมบอกทุกคนว่า เตือนแล้วนะ เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วที่จะเข้ามาร่วมลุ้นตั๋วเครื่องบินฟรีมาเที่ยวไทย ดูแล้วรู้เลยว่าเขาทุ่มเทและอินกับประเทศไทยขนาดไหน เห็นแบบนี้แล้วไม่แปลกใจเลยค่ะ ว่าทำไมต่างชาติถึงอยากมาเที่ยวบ้านเรากันเยอะขนาดนี้ เปิดคลิปมาวินาทีแรกเราก็จะเจอกับแอร์โฮสเตสสาวสวยในชุดยูนิฟอร์มสีฟ้าสดใส ยืนยิ้มต้อนรับอย่างอบอุ่นอยู่บนสนามหญ้าสีเขียว โดยมีฉากหลังเป็นวัดพระแก้วและสถาปัตยกรรมไทยที่สวยงามวิจิตรการตามากๆค่ะ เธอก็ผายมือเชื้อเชิญ พร้อมเล่าถึงแคมเปญสุดพิเศษ เตรียมมอบทริปในฝันให้กับผู้โชคดี จากนั้นภาพก็ตัดสลับไปให้เห็นวิวท้องฟ้าสวยๆ ผ่านหน้าต่างเครื่องบิน เห็นเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ที่มีโลโก้สายการบินชัดเจน เป็นการบอกว่าเขามีบินตรงจากสต็อกโฮล์มหรือออสโลมาไทยเลยนะคะ พร้อมกับพาไปดูบรรยากาศในห้องโดยสารที่ดูสะดวกสบายสุดๆ โดยรางวัลนี้ผู้โชคดีเลือกได้ด้วยว่าจะบินแบบที่นั่งพรีเมียมสำหรับ 2 ท่าน หรือจะเลือกพาเพื่อนมาเป็นแก๊ง 4 ท่านในชั้นประหยัดก็ได้ค่ะ พอดูบนเครื่องเสร็จปุ๊บ ภาพก็ตัดฉับพาเราวาบมาเที่ยวเมืองไทยทันที แอร์สาวคนสวยของเรามายืนอยู่กลางตลาด ที่ประดับตกแต่งด้วยร่มกางเรียงรายอยู่ด้านบนดูเก๋ไก๋และมีชีวิตชีวามากเลยค่ะ ก่อนจะยั่วน้ำลายเราด้วยการโชว์ข้าวเหนียวมะม่วงถ้วยโต ที่จัดจานมาอย่างสวยงาม มีดอกกล้วยไม้ประดับ ดูน่าทานจนอดใจไม่ไหวเลยค่ะ จากนั้นเธอก็พาเราไปเช็คอินต่อที่วัดอรุณราชวราราม ยืนโพสท่าสวยๆ หน้าพระปราง ที่มีลวดลายละเอียดอ่อนงดงามมาก พร้อมบอกว่าวัดสวยๆ แบบนี้ รอทุกคนอยู่แค่เอื้อม เพียงแค่ร่วมสนุกตามกติกา แล้วเธอก็เดินขึ้นไปบนระเบียงพระปราง โบกมือลาพร้อมรอยยิ้มสดใสอวยพรให้ทุกคนโชคดี แล้วบอกว่าแล้วเจอกันที่เมืองไทยนะคะ เป็นการจบคลิปที่ดูแล้วรู้สึกสดชื่น แล้วอยากแพ็คกระเป๋าไปเที่ยวเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
<laughs> ต้องบอกเลยว่า comment ชาวต่างชาติคืองานบันเทิงเกรด A ของจริงเลยค่ะคุณพี่ เพราะหลังจากปล่อยคลิปข้าวเหนียวมะม่วงยั่วยั่วบดบดๆคู่กับแคมเปญแจกตั๋วบินฟรีออกไป ชาวเน็ตทั่วโลกก็กรูกันเข้ามาถล่ม comment จน inbox แทบแตก เปิดเวทีด้วยลัทธิบูชา Mango Sticky Rice ที่แย่งซีนทุกสิ่งอย่างในจักรวาล ไม่สนเครื่องบิน ไม่สนแอร์โฮสเตส สนแต่มะม่วงฉ่ำๆที่ทำเอาน้ำลายสอทะลุจอ หลายคนถึงกับตะโกนผ่านตัวอักษรว่า นี่แหละคือเหตุผลเดียวที่ฉันยอมบิน เอาเงินฉันไปเลย แล้วส่งข้าวเหนียวมะม่วงมาเดี๋ยวนี้ บางคนก็แซวแรงชนิดที่ว่ายอมแลกเพื่อนร่วมงานที่นั่งข้างๆ เพื่อข้าวเหนียวมะม่วงกล่องนั้น หรือถึงขั้นถามหาใบสมัครงาน เพราะอยากได้สวัสดิการเป็นของหวานสุดฟินแบบนี้บ้าง เรียกว่าเป็น Soft Power ของแท้ที่แค่เห็นภาพกลิ่นกะทิหอมหวานก็ลอยมาเตะจมูกทันทีเลยค่ะ ความสนุกยังไหลเลื่อนต่อเนื่องไปที่โซนแจกตั๋วฟรี ซึ่งกลายสภาพเป็นสนามรบขนาดย่อมๆ แห่งการแท็กเพื่อน แท็กแฟน แท็กคนรู้ใจกันสนั่นหวั่นไหว ประโยคฮิตที่มาแรงคือการขู่แบบหยอกๆว่า ถ้าฉันไม่ได้รางวัล ฉันจะไปนั่งร้องไห้ประท้วงหน้าสถานทูตนะ หรือแท็กเพื่อนแล้วสั่งเฉียบขาดว่า เก็บกระเป๋าเดี๋ยวนี้ เรามีนัดไปกินผัดไทยที่กรุงเทพกัน แถมยังมีสายมูเตลูที่เข้ามาพิมพ์สาธุ 99 Manifest ขอให้ได้ขอให้โดนกันรัวๆ ตัดภาพมาที่ชมรมคนรักเมืองไทย อ่านแล้วใจฟูสุดๆ เพราะมีแต่คนบ่นคิดถึงจนใจจะขาด บางคนเพิ่งบินกลับไปอาทิตย์ที่แล้ว พอเห็นคลิปปุ๊บก็อยากจะกดจองตั๋ววาร์ปกลับมาปั๊บสรรเสริญว่าไม่มีที่ไหนเหมือนเมืองไทย ผู้คนน่ารัก อาหารอร่อย วัดสวย ทะเลดี แค่ก้าวขาขึ้นเครื่องก็รู้สึกเหมือนวิญญาณไปโผล่ที่เชียงใหม่แล้ว และแน่นอนว่าต้องมีแก๊งสายฮาที่เข้ามาแซวเรื่องความคุ้มค่า ตามประสาแฟนคลับสายการบินราคาประหยัด ประมาณว่าตั๋วถูกแบบนี้ดีเลย จะได้เหลือเงินไปถลุงกับปูผัดผงกะหรี่ให้พุงกาง พร้อมหยอดมุกทิ้งท้ายว่า หวังว่าขึ้นเครื่องไปจะมีข้าวเหนียวมะม่วงแจกจริง ๆ นะ ไม่ใช่ให้ฉันดมแต่กลิ่นนะจ๊ะ สรุปภาพรวมคือปังปุริเย่แบบตะโกน แคมเปญนี้ของ Norse Atlantic Airways ถือว่าตกชาวต่างชาติเข้าด้อมไทยได้เทียบ ด้วยสูตรสำเร็จของกินเลิศรส วัดวาอารามงดงาม และรอยยิ้มสยามที่ทำเอาฝรั่งใจเหลวเป๋ว อยากบินมาสัมผัสด้วยตัวเองกันเป็นแถว เห็น feedback positive vibe ถล่มทลายขนาดนี้แล้ว ก็อดภูมิใจแทนประเทศไทยไม่ได้จริง ๆ ค่ะ สำหรับสายการบินชื่อ Norse Atlantic Airways แค่ได้ยินก็รู้เลยว่าเป็นลูกหลานไวกิ้งขนานแท้ เพราะคำว่า Norse นี่ตะโกนออกมาว่านอร์เวย์ชัดๆ โดยสายการบินนี้เขามีฐานบัญชาการใหญ่อยู่ที่เมืองอาเรนดาลประเทศนอร์เวย์ ก่อตั้งโดยคุณบิยอนโทเรลาเซนเศรษฐีชาวนอร์เวย์ผู้มองการไกล ที่อยากให้คนเราได้บินข้ามทวีปในราคาที่จับต้องได้ เรียกง่ายๆว่าเป็นสายการบิน low cost ระยะไกล หรือ long haul น้องใหม่ไฟแรงที่เพิ่งเกิดเมื่อปี 2021 นี่เอง แต่ซ่ามากพร้อมท้าชนรุ่นพี่ ด้วยเครื่องบิน Boeing 787 Dreamliner ลำใหญ่ยักษ์ทั้งฝูงเลยทีเดียว ถามว่าคนใช้เยอะไหม บอกเลยว่าแตกแตนค่ะ สถิติล่าสุดปี 2025 ที่ผ่านมา เขาขนผู้โดยสารไปแล้วกว่า 1.84 ล้านคน เพิ่มขึ้นจากปีก่อนถึง 26%โดยเฉพาะเดือนธันวาคมช่วง high season นี่peak สุดๆ อัตราการบรรทุกผู้โดยสารหรือ load factor ปาเข้าไป 98%คือแทบจะขี่คอกันบินแล้วค่ะ ว่างแค่ 2%นี่น่าจะเป็นที่นั่งนักบินมั้งคะ คือขายดีจนเทน้ำเทท่า เพราะราคาดีและเครื่องใหม่นั่นเอง ส่วนเส้นทางบินสู่แดน Mango Sticky Rice หรือไทยแลนด์ของเรา เขาไม่ได้มาเล่น ๆ นะคะ เขาจัดทัพมาแบบบุกยึดน่านฟ้าไทยกันเลยทีเดียว โดยเฉพาะช่วงหน้าหนาว Winter Season 2025/2026 นี้ ตารางบินแน่นเอียด เริ่มที่แก๊งสแกนดิเนเวียนตามในคลิปแป๊ะๆเลย เส้นทางออสโลกรุงเทพ อันนี้คือ flight บังคับของชาวไวกิ้ง บินกันถี่ๆ 3-4 เที่ยวต่อสัปดาห์ แถมยังเพิ่มรอบกันรัวๆ ตั้งแต่เดือนธันวาคมเป็นต้นมา ส่วนสต็อกโฮล์มกรุงเทพ ชาวสวีเดนก็น้อยหน้าไม่ได้ เริ่มบินมาตั้งแต่October 2025 แล้ว ก็เพิ่มรอบเป็น 4 เที่ยวต่อสัปดาห์ในช่วง high season แถมยังมีเมนูพิเศษเปิดเส้นทางใหม่หนีหนาวมาพึ่งร้อนที่ภูเก็ตด้วย ทั้งจากออสโลและสต็อกโฮล์มอย่างละหนึ่งเที่ยวต่อสัปดาห์ ข้ามมาดูฝั่งแก๊งผู้ดีอังกฤษสาขา UK กันบ้าง เส้นทางลอนดอนแกตวิกกรุงเทพ อันนี้เพิ่งเปิดสดๆ ร้อนๆ ปลายปี 2025 บินกันสะบัด 4-5 เที่ยวต่อสัปดาห์ ส่วนแมนเชสเตอร์กรุงเทพก็เอาใจชาวเหนือของอังกฤษโดยการบินตรงสัปดาห์ละหนึ่งเที่ยวทุกวันพุธ ซึ่งถือเป็นสายการบินเดียวที่บินตรงจากแมนเชสเตอร์มาไทยเลยนะ สรุปความปังคือนางคือสายการบินนอร์เวย์ที่กำลังอินกับประเทศไทยขั้นสุด ขนฝรั่งมาเที่ยวบ้านเราสัปดาห์ละหลายสิบเที่ยวบิน กะว่าปีนี้ยอดนักท่องเที่ยวไทยต้องทะลุเป้าเพราะพี่แกแน่นอนค่ะ ใครมีแฟนเป็นหนุ่มไวกิ้งหรือหนุ่มผู้ดี เตรียมไปรอที่สุวรรณภูมิได้เลย มากันให้พรึบแน่นอนจ้า